สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องภูมิภาคของทวีปเอเชียกันนะคะ ละค่ะนักเรียนให้นักเรียนสังเกตแผนที่ประเทศไทยนะคะ สีแดงแดง ที่เขียนว่าไทยแลนด์นะคะประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในทวีปเอเชีย แต่อยู่ทางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเราเรียกว่าเอเชียอาคเนย์ คำว่าอาคเนย์นั้นหมายถึงทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ทวีปเอเชียเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่1ของโลก นะคะ แล้วก็เป็นทวีปที่อยู่ในซีกฝั่งโลกตะวันออกทั้งหมด ดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปเอเชียเนี่ยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร ยกเว้นติมอร์เลสเต แล้วก็หมู่เกาะบางส่วนของอินโดนีเซียเท่านั้น ทวีปเอเชีย มีดินแดนติดกับทวีปยุโรป และติดกับทวีปแอฟริกา ส่วนพื้นน้ำนั้นทวีปเอเชียทิศเหนือจะจดมหาสมุทรอาร์กติก ทิศใต้จดมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแปซิฟิก ทิศตะวันตกจดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนพิกัดทางภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชียนะคะ เส้นแนวนอนที่เรียกว่าเส้นละติจูด ทวีปเอเชียจะอยู่เส้นละติจูดที่ 11 องศาใต้ ถึง 81 องศาเหนือ ส่วนเส้นแนวตั้งหรือเราเรียกว่าเส้นลองจิจูดทวีปเอเชียจะอยู่ในเส้นลองจิจูดที่ 16 องศาตะวันออกถึงลองจิจูดที่ 170 องศา ตะวันตกนะคะ ทวีปเอเชียเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีเนื้อที่โดยประมาณ 44.4 ล้านตารางกิโลเมตรนะคะ ทวีปเอเชียมีดินแดนที่ต่อเนื่องกับทวีปยุโรปและก็ต่อเนื่องกับทวีปแอฟริกา ส่วนของแผ่นดินที่ทวีปยุโรปกับทวีปเอเชีย มาเชื่อมต่อเนื่องกันนั้น เราเรียกว่ายูเรเชีย นะคะคำว่ายูเรเชียก็เป็นมหาทวีปที่รวมเอากับทวีปยุโรปและเอเชียเข้าด้วยกัน โดยแนวเขตแดน ของทวีปยุโรปกับเอเชียก็คือเทือกเขายูรัน และก็แม่น้ำยูรันนะคะ ถ้าเราดูภาพทวีปเอเชียจากแผนภาพลูกโลกนะคะ เราจะพบว่าทวีปเอเชียมีขนาดใหญ่ที่สุด ความใหญ่ของทวีปเอเชีย ส่งผลให้มีปริมาณทรัพยากรทางธรรมชาติ และก็วัฒนธรรมมากมายหลากหลายชนิด โดยที่ทวีปเอเชียเนี่ยมีความเป็นที่สุดหลายอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น เป็นทวีปที่มีประเทศมากที่สุด และมีประชากรมากที่สุด เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีเนื้อที่ประมาณ 44.4 ล้านตารางกิโลเมตร เป็นทวีปที่มียอดเขาที่สูงที่สุด นะคะ ยอดเขานั่นก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์ ความสูงของยอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ประมาณ 8,848 เมตร แล้วก็มีจุดที่ต่ำที่สุดอยู่บนพื้นผิวโลก คือทะเลเดดซี มีร่องมหาสมุทรที่ลึกที่สุด คือ ร่องลึกมาเรนาในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งลึกประมาณ 11,033 เมตร และยังมีทะเลสาบน้ำเค็ม ที่ใหญ่ที่สุดก็คือทะเลแคสเปียนนะคะ จากภาพนี้นะคะ จะเห็นว่าทวีปเอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุด มีความกว้างใหญ่ไพศาล จึงทำให้มีลักษณะภูมิลักษณ์ ภูมิอากาศ เศรษฐกิจสังคมและ วัฒนธรรมการเมืองการปกครองนั้นแตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับทวีปเอเชียนะคะ เราจึงได้แบ่งทวีปเอเชียออกเป็น 5 ภูมิภาค ดังนี้ 1. ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2. ภูมิภาคเอเชียตะวันออก 3. ภูมิภาคเอเชียใต้ 4. ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และ 5. ภูมิภาคเอเชียกลางค่ะ 1. ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเอเชียอาคเนย์นะคะ ประกอบไปด้วย 11 ประเทศ ดังนี้ 1. อินโดนีเซีย 2. พม่า 3. ไทย 4. มาเลเซีย 5. เวียดนาม 6. ฟิลิปปินส์ 7. ลาว 8. กัมพูชา 9. ติมอร์เลสเต 10. บรูไน 11. สิงคโปร์นะคะ 2. ภูมิภาคเอเชียตะวันออก จะมีทั้งหมด 8 ประเทศนะคะ ประกอบไปด้วย 1. จีน 2. มองโกเลีย 3. ญี่ปุ่น 4. เกาหลีเหนือ 5. เกาหลีใต้ 6. ไต้หวัน 7. ฮ่องกง 8. มาเก๊านะคะ 3. ภูมิภาคเอเชียใต้นะคะ จะมีด้วยกัน 7 ประเทศ ดังนี้ 1. อินเดีย 2. ปากีสถาน 3. บังคลาเทศ 4. เนปาล 5. ศรีลังกา 6. ภูฏาน 7. มัลดีฟส์ค่ะ 4. ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ นะคะ หรือภูมิภาคที่เป็นแหล่งผลิตน้ำมันส่งออกนะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นี้จะประกอบไปด้วย 16 ประเทศดังนี้นะคะ 1. ซาอุดิอาระเบีย 2. อิหร่าน 3. ตุรกี 4. อัฟกานิสถาน 5. เยเมน 6. อิรัก 7. โอมาน 8. ซีเรีย 9. จอร์แดน 10. สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 11. อิสราเอล 12. คูเวต 13. กาตาร์ 14. เลบานอน 15 ไซปรัส และ 16 ประเทศบาเรลค่ะ 5. ภูมิภาคเอเชียกลาง จะประกอบไปด้วย 8 ประเทศมีดังนี้นะคะ 1. คาซัคสถาน 2. เติร์กเมนิสถาน 3. อุซเบกิสถาน 4. คีร์กิสถาน 5. ทีจิกิสถาน 6. จอร์เจีย 7. อาเซอร์ไบจาน 8. อาร์เมเนีย นะคะ ทั้งหมดก็มี 8 ประเทศ อันนี้เป็นสรุปชื่อประเทศต่างๆในทวีปเอเชียนะคะ นักเรียนควรจะจดจำเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องทวีปเอเชียในครั้งต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ